ชื่อพัดนะครับ ตอนนี้เรียน Business Analytics อยู่ที่ Kent ฮะ เริ่มสมัครใช่ไหมเราก็มีในหัวว่าเออเราอยากเรียนด้านไหนอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ให้พี่พี่BITS ช่วยแนะนำว่าโอเคเราอยากจะเรียนแบบนี้นะ ควรจะอยู่คณะไหนที่อยู่ไหนอย่างเงี้ยฮะแล้วคือของผมอ่ะผมก็เลือกแล้วมาจบที่ Kent เพราะว่าด้วยตัวเนื้อหาที่เรียนเนี่ยค่อนข้างตรงกับสิ่งที่เราสนใจอยู่ แล้วก็ตัวคอร์สทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเราก็ไปไล่ดูทีละตัวนะว่ามันเรียนอะไรบ้าง เพื่อจะแบบตอบสนองว่าที่เราสนใจจริงๆ ส่วนใหญ่จะเน้นที่ดูจากเนื้อหาวิชาของแต่ละตัวก่อนฮะแล้วค่อยค่อยค่อยกลับไปดูว่าเออโอเคมันจะอยู่ในโซนแบบของตัววิชาชื่อคอร์สอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างของฝั่ง Analytics เนี้ยมันจะเนื้อหาวิชาของแต่ละที่บางทีชื่อคอร์สเดียวกันอะเรียนไม่เหมือนกันแต่ละมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นพอมาเลือกแล้วอะตรงตัวเนื้อหาที่เรียนอะสนใจของฝั่ง Kent มากกว่า ก็เลยสมัครมาฝั่งนี้เลย คือ requirement เขาอะอาจจะไม่ได้สูงแบบสูงเวอร์ขนาดนั้นแต่คือเขาก็มี requirement basic คือภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แบบดูคณะที่เราเรียนตอนปตรีอย่างงี้แต่อย่างของผมอะตอนตรีผมเรียนเป็นวิศวะมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบฝั่ง academic พวก science ทั้งหลายเงี้ยก็คือก็ไม่ worry แล้วเพราะมันจะค่อนข้างไปได้แล้วก็ภาษาอังกฤษเงี้ยฮะอย่างของ Kent เนี่ยเขาจะมีแบบเป็น IELTS ก็คือสอบ IELTS ได้เท่าไหร่เงี้ยฮะก็คือสามารถไปเรียนแบบไม่ต้องเรียน pre ได้หรือถ้าเกิดเรา IELTS คะแนนไม่ถึง เราก็มาเรียน pre ของมหาลัยเราก็จะแบ่งเป็นว่าเออถ้าคะแนนสมมติตกไปเท่านี้เรียนกี่ week ตกไปเท่านี้เรียนกี่ week ครับใช่แต่ว่าของ Kent ดีอย่างคือถ้าสมมติตอนปตรีเรียนอินเตอร์มา จะสามารถ waive ตัวพวกภาษาได้หมดเลยก็คืออย่างของผมเรียนเป็นอินเตอร์ที่จุฬามาเนาะก็เลยไม่ต้องสอบภาษาไม่ต้องอะไรเลยใช่แล้วก็มาเรียนตอนเปิดเทอมเลยก็คือสะดวก ที่ตอนนั้นพี่บิดก็คือเขาก็เอา list เอกสารมาให้หมดเลยว่าเราต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็คือเตรียมไปตามนั้นแล้วก็ส่งให้เขาเช็คก่อนรอบหนึ่งฮะแล้วเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็ไปยื่นทำวีซ่าอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีปัญหาละแล้วก็ส่วนที่ยื่นมหาลัยของทางที่ BITS เขาก็ยื่นให้หมดเลยสมัครมหาลัยอ่ะคือเราเตรียมเอกสารครบแล้วเรายื่นไปให้มหาลัยก่อนเลยเพื่อแบบเขาจะให้ offer เราไม่ให้ offer เราหรือเขาต้องการอยากดูอะไรเพิ่มนี่ฮะเขาจะได้แบบคุยกันได้ อย่างนี้แล้วก็เราค่อยมาเลือกอีกทีก็ได้ว่าหลังจากได้ offer เราอยากได้มหาลัยไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ส่วนของพวกวีซ่าฮะก็คือวีซ่าถ้าสมมติเราชัวร์มหาลัยแล้วอ่ะเรายื่นวีซ่าไปเลย <laughs> ให้เร็วที่สุดอะผมว่า work สุดละ ที่ช็อกก่อนเลยนะคือมาตอนช่วงโควิดเนาะก็คือต้องโดนกักตัวของรัฐบาลของอังกฤษเขาอะฮะก็คือต้องไปอยู่โรงแรมของเขาดูแลตัวเอง10วันก็คือออกไม่ได้เลยแต่ว่าทางตอนนั้นอะมันจะมีอย่างของ Kent เนี่ยฮะถ้าเป็นนักเรียนต่างชาติมาเขาจะ waive ค่ากักตัวให้หมดเลยแต่ตอนนี้อย่างบางมหาลัยเขาก็จะช่วยนักเรียนที่มาแบบบางที่ก็ช่วยครึ่งนึงบางที่ช่วยเต็มเลยนะฮะอย่างของ Kent เนี่ยช่วยเต็มเลยก็คือได้ waive ค่ากักตัวทั้งหมดเลยเขาก็คืนหมดเลยก็โอเคอยู่ถ้าเดินทางจากลอนดอนมา Kent นะฮะก็คือ ถ้าเอาง่ายสุดแท็กซี่ที่จองผ่านเว็บนี่ครับผมได้ราคาประมาณ100 ปอนด์อะ ร้อยนิดๆอะไรเงี้ยมันจะอยู่เลยประมาณนี้หนึ่งขาใช่ก็คือไม่แย่มากถ้าเรามีกระเป๋าอะไรอย่างงี้แต่ถ้าสมมติแบบโอเคเราของไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยเราขึ้นรถไฟมาจาก อย่างฮีทโธรเราก็นั่ง tube ไปแถวแถวเซนต์แพนคลาสได้แล้วจากเซนต์แพนคลาสก็นั่งมาแคนเทอร์เบอรีได้เลยซึ่งมันก็ไม่ได้มายากขนาดนั้นนะฮะใช่ค่ารถไฟก็จะประหยัดไปได้เยอะเลย พูดถึงนักเรียนกับอาจารย์ก่อน อย่างของผมอะเรียน Business Analytics อะทั้งคณะจะมีประมาณ 50 กว่าคนเนี้ย แล้วก็ตัว seminar เขาจะแบ่งเป็นเหมือน sec เลยอะแบ่งแบบ2 sec 3 sec เนี้ยก็จะแบบ1คลาสก็มีประมาณ20 คน 30 คนเลยซึ่งก็ไม่เยอะมากอาจารย์เขาก็ดูแลถึงหมดเลย แล้วก็พูดถึงวิธีการสอนเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูแลนักเรียนดีประมาณนึงเลยแบบคือเราก็เข้าใจแบบนะเออมาเรียนปอโทบางทีเขาอาจจะแบบปล่อยเราแบบเราต้องแบบไป self learning เองอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยอาจารย์ค่อนข้างจะแบบเออมาตามดูแบบ เออประมาณว่าถ้าเราไม่เข้าใจเราบอกเขาได้เลยเงี้ยเดี๋ยวเขาจะแบบเออมาเน้นจุดนี้เพิ่มเงี้ยหรือว่าเรื่องพื้นฐานบางเรื่องเงี้ยถ้าแบบมีนักเรียนที่ไม่เข้าใจเราก็ไปคุยกับอาจารย์นอกรอบได้แล้วเขาก็จะแบบมาช่วยดูเงี้ยก็คืออาจารย์ค่อนข้างแบบเอาใจใส่นักเรียนประมาณหนึ่งเลย มันเป็นสายที่แบบคนจาก business มาก็เรียนได้ คนจาก engineer หรือ science มาก็เรียนได้ พื้นฐานมันจะแบบมีพื้นคำนวณมีพื้นโค้ดเงี้ยฮะแต่ว่า คืออย่างที่บอกอาจารย์เขาก็จะช่วยแบบสมมติคนเรียน business มาเงี้ยไม่ถนัดโค้ดเงี้ยเขาก็จะโอเคแบบสอนตั้งแต่ต้นเลยว่าควรจะเริ่มยังไงทำยังไงเงี้ยฮะก็คือถึงบอกว่า คนจากทั้ง business ก็มาเรียนได้เงี้ยคนจาก science ก็โอเคมาเรียนได้ ไม่ได้ suffer ขนาดนั้น แต่คือถ้าสมมติแบบ เราไม่ได้มีพื้นฐานคำนวณไม่มีพื้นฐานโค้ดมาก่อนเงี้ยก็อาจจะแบบต้องแบบศึกษาเพิ่มนิดนึงแต่ถามว่าอาจารย์เขาแบบมีสอนไหมเขาก็สอนหมดเลย ว่าเราควรจะรู้อะไรบ้าง Kent ส่วนใหญ่จะเป็นแบบมหาลัยที่แบบนักเรียนต่างชาติมาเรียนหมดเลยก็มีแบบ มีฝั่งเอเชียก็มีไทยมีอินเดียมีมาเลฮะ ฝั่ง ยุโรปก็มีปะปายบ้างเล็กน้อยฮะแต่จริงๆคือส่วนใหญ่อะคนอินเดียเขาเก่งนะคือพื้นฐานเขาค่อนข้างดีเลยอะ มาก็คือโดยงานโดยเนื้อหาเขาไม่ค่อยมีปัญหากันหรอกตรงนี้ ก็คือสามารถคุยกันได้เลยบอกได้เลยเงี้ยแต่อาจจะต้องนัดหมายคุยกันดีๆว่าเออเอาวันไหนแน่ๆเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกมันจะมีเป็นเหมือนแบบวิชาที่เป็นกึ่งๆตัวเลือกเนาะ ที่เราจะได้เรียนกับคณะใกล้เคียงด้วยคณะใกล้เคียงของเราคือเป็นพวกโลจิสติกอะไรพวกเนี้ยฮะก็จะเจอคณะ เจอชาติอื่นด้วย อย่างเราก็เคยทำกับพวกแบบพวกฝั่ง นักเรียนจากฝั่งยุโรปเลยฮะ เขาก็คือส่วนใหญ่ก็สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เขาทุกคนอะคุยได้หมดแล้ว แล้วก็คุยกันว่าเออจะทำงานยังไงช่วยกันทำ present อะไรเงี้ยครับแล้วก็ถึงเวลาก็อย่างตอนนั้นช่วงนั้นเป็นออนไลน์แล้วก็อาจจะแบบอัด present ออนไลน์ส่งอาจารย์อะไรเงี้ยอย่างของที่ Kent นะฮะก็คือมันจะมีแบบ ตัววิชาที่สอนทำ research ก่อนเขาก็จะเป็นแบบ เรียนรวมกันทั้งหมดเลย แล้วก็อาจจะมีแบบแบ่งกลุ่มทำ present อะไรเงี้ยซึ่งเขาอาจจะสอนวิธีการทำ research เลยว่าควรจะเริ่มจากอะไรทำอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็จะเหมือนให้เราแบบทำ feel เหมือน mock up ขึ้นมาเพื่อ present เป็นงานกลุ่มของเราเงี้ย ใช่ใช่ก็จะได้ไอเดียว่าเราควรจะเขียนอะไรลงไปใน research ควรจะเน้นที่จุดไหนฮะ ใช่แล้วหลังจากนั้นก็คือเราจะทำ proposal ส่งไปก็คือเลือกหัวข้อเนี่ยเราจะเขียนหัวข้อไปให้เขาก่อนแล้วเขาก็จะ assign ไปว่าเราควรจะอยู่ advisor คนไหน หรือถ้าเราแบบถ้าเรามีหัวข้อในใจแล้วอาจจะไปคุยกับ advisor ที่เราต้องการก่อนเงี้ยว่าเราอยากอยู่กับคนนี้อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะมีอาจารย์ที่จัดการวิชาเนี้ยก็คือเราก็ไปคุยกับเขาได้ว่าเออเราแบบเอ้ยอยากอยู่กับคนนี้นะอยากทำด้านนี้เราสนใจด้านเนี้ยฮะเราก็ไปคุยกับเขาได้ถ้าเกิดเออ advisor เขาแบบยังสามารถรับนักเรียนเพิ่มได้เขาก็เออเดี๋ยวรับเรา อ่ะเอา พวกวิชาพื้นฐานก่อนแล้วกันนะถ้าแบบอยากมาแล้วแบบจะได้แบบไม่ต้อง suffer ตอนเรียนมากก็คือ ควรจะได้โค้ดนิดนึงอาจจะเป็นแบบ Python ก็ดี ให้ได้พื้นฐานก่อนนะแล้วก็พวกเลขก็จะเป็นพวก stat ทั้งหลายเพราะว่าตอนนี้ที่มาเรียนอ่ะคือ stat อ่ะเหมือนจะเรียนตั้งแบบ ครบจบ stat เลยทั้งหมดเลยอ่ะเพราะอย่างผมเคยเรียน stat มาประมาณแบบตีซะว่าครึ่งหนึ่งตอนป.ตรีเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือมัน beyond ไปแบบจนกบเข้ากับ stat ทั้งหมดเลย ใช่ภายใน2เทอมเนี้ยก็คืออาจจะต้องแบบเตรียมตัวพื้นฐานด้านนี้มานิดนึงเพราะว่า พวกanalytics อ่ะมันก็จะ based on stat ทั้งหมดเลยเราก็ต้องเข้าใจว่า stat แบบ confidence interval คืออะไรนี่ครับเพื่อ เวลาไปทำตัว analytics อ่ะมันก็จะทำง่ายขึ้นหน่อยอาจจะต้องฝึกเขียนนะถ้าสมมติแบบบางคนที่แบบไม่ถนัดเขียนอะไรเงี้ยเพราะว่าanalytics เนาะมันก็ได้เป็นแบบคือเราได้ข้อมูลออกมาเราได้ result ออกมาไม่ใช่ว่าเราโยนเลขไปให้เขาอะเราต้องทำเป็น report ไปให้เขาอะแต่บางทีเขาก็เหมือนว่าเออสมมติวิชานี้เราทำ data ออกมาเสร็จปุ๊บอยากได้ report 10,000 word เงี้ยเราก็ต้องแบบค่อยๆดูว่าเราควรจะเขียนอะไรบ้างเขียนให้คนทั่วไปอ่านแล้วเข้าใจด้วยเนาะเพราะอาจารย์เขาก็จะซีเรียสเรื่องนั้นคือต่อให้อาจารย์เขาอ่านแล้วเขาก็รู้แหละแต่เขาก็คืออยากให้เราแบบมี skill การแบบ present คนอื่นว่าเราควรจะ present ออกไปยังไง